Dr. Clear Aligners จัดฟันของคุณให้ตรงสวย โดยไม่รบกวนชีวิตประจำวันของคุณแม้แต่น้อย ระบบการจัดฟันของเราประกอบไปด้วยอุปกรณ์จัดฟันแบบใส ที่จะช่วยปรับสภาพฟันของคุณให้ตรงสวย ซึ่งจะเห็นผลได้อย่างชัดเจน ภายในเวลา 3-6 เดือน Dr. Clear Aligners เป็นการจัดฟันแบบใส ไม่มีใครมองเห็นว่าคุณกำลังใส่มันอยู่ สะดวกสบายและสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย คุณสามารถทานอาหารที่คุณชอบ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสุขภาพฟันของคุณ ขั้นตอนแรก เราจะสแกนฟันด้วยระบบ 3 มิติภายในช่องปากของคุณ ที่สาขา Dr. Clear Aligners ที่ใกล้ที่สุด เราจะประมวลผลเป็นไฟล์ภาพ 3 มิติ และส่งให้กับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสร้างแผนการจัดฟันสำหรับคุณโดยเฉพาะ หลังจากได้แผนการจัดฟันเรียบร้อยแล้ว เราจะสร้างอุปกรณ์จัดฟันจาก Zendura Flex ซึ่งจะผ่านการควบคุมคุณภาพหลายขั้นตอน จนพร้อมใช้งาน เครื่องมือจัดฟันจะพร้อมใช้งานหลังจาก 2 สัปดาห์ และคุณสามารถนัดเวลารับอุปกรณ์จัดฟัน เพื่อลองใส่ครั้งแรก เรารวบรวมเคล็ดลับการใช้งานอุปกรณ์จัดฟันมาไว้ที่นี่แล้ว อย่าลืมทำความสะอาดอุปกรณ์การจัดฟันก่อนใช้งาน อย่างแรก แช่ Dr. Clear Aligners ในน้ำกับเม็ดยาทำความสะอาด และรอประมาณ 15 นาที แปรงฟันหลังทานอาหารทุกมื้อ ใช้น้ำยาบ้วนปากจาก Dr. Clear Aligners หรือบ้วนปากด้วยน้ำอุ่น เก็บอุปกรณ์จัดฟันในกล่องของเรา เพื่อป้องกันการสูญหายและการเสียหาย ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข และสร้างรอยยิ้มได้แบบไม่อายในทุกๆรูป เพียงแค่คุณทำตามขั้นตอนพวกนี้ คุณจะใช้งาน Dr. Clear Aligners ได้อย่างราบรื่น เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ drclearaligners.com เพื่อสร้างรอยยิ้มของคุณวันนี้ Dr. Clear Aligners คือเหตุผลที่ทำให้คุณต้องยิ้ม